นะครับนี่คือวิ่งนะครับ โอ้เหมือนตัวเองเลยหลอนเลย <laughs> เหมือนตัวเองเลยโอเคทีนี้เหลือหัวละหัวก็จะไม่ได้ยากมากครับใส่ให้มันมีคีย์ก็เป็นอันโอเคนะ <laughs> เพราะว่าหัวเนี่ยมันจะไม่ได้ขยับเยอะนะหัวเวลาคนวิ่งนะครับมันจะไม่ได้แบบ overlap ปัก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 อันนั้นเวียนหัวเขาแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดการอ้วกเกิดขึ้น ผมวิ่งจริงๆอ่ะหัวจะ stiff อยู่กับที่ประมาณนึงนะเอาเอยแล้วกัน ก็คือเราจะโฟกัสนะฮะเห็นไหมหัวมันจะนิ่งๆ จะแบบจะมองแล้วก็จะพยายามทำหัวตัวเองให้มันไม่ขยับเห็นไหม
อืม
ดูออกใช่ไหมเห็นไหมหัวมันจะไม่ได้แบบโอ้กระแทกปักผงกเป็นไก่อะไรขนาดนั้น จะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะฉะนั้นเราก็จะไม่ขยับหัวเยอะเราจะแค่ overlap ตามธรรมชาติของมันก็คือเราดู key ได้เลยเนี่ยสมมติมันขึ้นใช่ไหมนี่เราก็ แบบกดลงนิดนึงอะไรเงี้ยนิดนึงนะนิดนึงจริงๆแล้วตอนที่มันลงนะเราก็แบบอันนี้ขึ้นหน่อยนึง ก็ว่าไป เห็นไหมใส่ให้มันมีคีย์ครับผม <laughs> แค่ไม่ให้มันแข็งก็พอละ นะ ปึ๊กนี่กระแทกลงปึ๊กแสดงว่ามันต้องผงกลงหน่อยนึง ปึ๊กประมาณนี้ นี่มันเด้งสูงขึ้น overlap สักนิดนึงอันนี้เฟรมสุดท้ายก็มาใส่ข้างนี้ เพื่อมันต่อกันเนี่ยประมาณนี้พอละ รอละ เห็นไหมให้มันมีคีย์อะ <laughs> เสร็จแล้วโอ้ภายในเวลา2 ชั่วโมง โอเคเดี๋ยว Playblast ให้ดู ที เอาไว้ลงหน้าปกคลิปนะครับว่าเนี่ยเราจะมาทำการ โอ้โหเหมือนตัวเอง <laughs> ร้อน นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้า port น้องทำมางี้กูเอาเลยนะ <laughs> โอเคเสร็จแล้วครับผมวิ่ง ก็ส่งก็เหมือนเดิมนะส่งเป็น3ตัวนะพี่ไม่สอนทำเนาะหรือพี่ควรสอนทำในคลิปด้วยวะ
อ่า เคยมียังนะในช่อง
น่าจะยังไม่เคยมีโอเคเอาเดี๋ยวมันต้องไปให้สุดทางเดี๋ยวกลับมา
ยัง
ตัวเนื้อหากันอีกนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวมันวิธีการใส่มาใน port นะสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ save ไฟล์นี้ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บนะเราก็อันนี้มีกรุ๊ปป่ะมีกรุ๊ป นะครับเราก็ไปเอาไฟล์นี้ครับดึงเข้ามา <laughs> ไป reference ไฟล์นี้เข้ามาครับ3ตัว วิธีบ้านๆกันก่อนนะครับผมก็คือเราจะ reference ไองานที่เราทำเนี่ยครับผม จริงๆมันเรียกว่า Import ใช่ไหมก็คือลากเข้าไปแบบนี้นะครับ import เข้าไปตัวที่ 1 <laughs> ตัวที่ 2 เซฟก่อนนะ เซฟไฟล์นี้ก่อน นะครับผม เสร็จแล้วก็ไปขยับมันออกมานะครับผม โดยที่เวลาเลือกครับผมเลือกที่ all mover มันเลือกไม่ติดนะครับผม แต่ว่าอย่าไป move ที่ all mover นะครับ ให้กดบนทีหนึ่งนะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับ มันจะเลือกกรุ๊ปของ rig อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเรา move จากกรุ๊ปของมัน นะแบบนี้ นี่ ตัวหนึ่งก็กดบนก่อนปุ๊บ แล้วก็ move มานี่เราก็จะ <laughs> แล้วเราไปที่ front view นะครับผมนี่เพลงนี้ แล้วก็ กรุ๊ปนี้เราก็45 องศาเนาะ แล้วก็อันนี้ตรงนี้ 45 นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น 90 องศา ครับ ระวังนะครับ ดูตรงนี้ถ้าเป็นแดงๆ นี่คือเป็น all mover นะ ให้กดบนทีนึงปุ๊บ แบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ไปทางไหนดี <laughs> แบบนี้แล้วกัน 90 องศา ให้ดูด้านข้างอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ แบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ Playblast นะครับผม อันนี้ loop เรามี 13 เฟรมเนาะ เราก็ play เป็น 12 เฟรม แบบนี้นะครับผม จอใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ save to file ตั้งชื่อ สักหน่อยไฟล์ ก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เวลาส่ง เวลาเข้าพอร์ตนะครับผมก็แบบทำแบบนี้นะ ก็คือมันจะได้มี 3 ตัว มี 3 มุมอะไรอย่างนี้ โอ้วิ่งเหมือนตัวเองเลยร้อนมาก <laughs> เห็นแล้ว
ผมมีอะไรจะสารภาพ
อะไรฮะ ทำไมทำไมครับผม
<laughs> เออ ผม render แยกทีละตัวเพราะว่าผมลืมเลือกเป็นกลุ่ม
ต้องซ้ำเติมมันครับผมซ้ำเติมมัน
เพราะตอนเอา <laughs> ตอนเอาเข้ามาแล้วก็แบบผมไปหมุนตัวนั้นเลยไง
อ๋อไม่หมุน all mover ใช่ไหมก็เลยอ้าวหมุนไม่ได้นี่ใช่ไหม
ตัว mover <laughs> แบบเชี่ยม มันวิ่งชนกัน
โอเคหมุนกรุ๊ปนะครับผมหมุนที่กรุ๊ป
<laughs> ก็เลย นั่ง playback ทีละตัวทีละตัวเอามาตัดต่อรวมกันอีก
โอเค จริงๆอันนี้มัน polishing ต่อได้นะ มันจะมีกระพริบบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเอาเท่านี้แล้วกันให้เห็น mechanic ให้เห็นวิธีการเนาะ โอเค
ครับผม
แล้วก็ ถ้าจะ in space ก็ไม่มีอะไรเนาะ in space ก็
มิว
มิวอ๋อ ตอนนี้ reference เข้ามานะ น่าจะไม่มี เอ้ยไม่ใช่ import เข้ามา ก็ไม่ต้องอะไรมาก
ครับ
ลบกรุ๊ปมันได้ <laughs> delete character group มันได้เลยนะครับผม ดูไหม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กูลบถูกตัวไปเนี่ย ไม่ใช่ไปลบตัวที่เอาเข้ามาใหม่นะ โอเค อันนี้ถูก ให้มีชื่อ เอา main C เหมือนกันนี่ป่ะไม่ช่างแม่งเถอะ ก็ตัวเดียวกันละ ลบไปก่อน แล้วก็จะถ้า play in space นะครับผม อันนี้บอกน้องๆนะ น้องๆทุกคนแม้กระทั่ง 2 คนนี้ด้วยนะ มากะแคท in space นะ วิธีการ play in space ที่ถูกต้องก็คือ เราต้องเลือกมุมที่สวยที่สุดฮะ มุมที่แม่งดูดีอ่ะมุมที่แม่งแบบ
เออ
เห็น error น้อยๆอ่ะ
มีปัญหามากเลยนะครับ
<laughs> แล้วก็
อันที่ทำส่งไปนะแบบกล้องอย่างไกล
แบบเอาสวยๆมุมดีๆงามๆแจ่มๆนะครับ play สัก100เฟรมอะไรเงี้ยสมมติเรา play in space สัก100เฟรมใช่ไหม เอาเฮีย <laughs> ยังมีอยู่กับที่อยู่เลย in space ก็คือไม่มีอะไรมากครับกด mute ตรงนี้นะ เดี๋ยวอย่าลืม sync กับ mute select มันก็จะพุ่งมาข้างหน้าแล้ว เสร็จแล้วเราหามุมครับผมเหมือนตั้งกล้องถ่ายรูปเลย หามุมดีๆ หามุมแจ่มๆ จะ pan กล้องตามด้วยก็ได้ยิ่งหล่อเข้าไปอีก
เออกำลังจะถามเลยเพราะของผมก้าวมันห่างมากอะแบบ100เฟรมไปไกลมากอะ
ใครวิ่งไกลๆเอาอันนี้เรา play สักแบบ80เฟรมได้ไหมดูมันไกลไปหน่อยวะ80เฟรม อันนี้พื้นไม่พอใช่ไหมเราขยายพื้นตามเลยครับผมอันนี้คือเทคนิคการ ทำ port นะ in space เนี่ยสวยๆฮะไม่ต้องกังวล <laughs> มันต้องสวย <laughs> จริงๆ Playblast ของ Animator ต้องสวยที่สุด อย่าไปให้เขาเห็น error เด็ดขาดอายเขา ไอ้อันนี้ก็สุดนี่ว่ะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ แต่พี่จะชอบแบบ จะโชว์เหนือโชว์ให้แบบให้รู้สึกว่างานมันสวยว่ะทั้งที่แบบจริงๆแอนิเมชันอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่า <laughs> เราใช้มุมกล้อง <laughs> เขาช่วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น cam ใช่ไหมแต่พี่ก็จะ new เป็นกล้อง in space มาไว้ นี่กล้อง in space ครับผมอันนี้คือเทคนิคการ ทำ port เลยนะนี่ in space เปลี่ยนถูกปะวะ <laughs> นี่เราเลือกมุมมาเลยครับผม นี่ คีย์ไว้เลยเสร็จแล้ว80 เฟรมใช่ไหม โอ้โห อย่าหมุนแบบใช้ alternate หมุนนะกล้องเนี่ยกล้องเราต้องใช้แกนมันนะนี่ใช้ RY pan ตามนิดนึง100 เฟรมยังได้เลยเนี่ย คุณวิ่งสัก100 เฟรมใช่ไหมเนี่ยมันจะเลย มันจะทำให้เราสามารถ pan กล้องได้ pan ตามสมมุติถ้าจะทิวกล้องขึ้นก็ใช้แกนนะใช้ I ทิวขึ้น นี่โอ้สุดปลายกระดานพอดีเลยวะไม่สวยนี่ ห้ามให้เขาเห็น error เด็ดขาด นี่เป็นงี้โอ้โห pan ไม่ทัน pan ไม่ทัน pan ไม่ทันเรากดตัวนี้ ดึงกลับไปหน่อยไปรับ นี่ครับผม in space ที่สวยงามต้องอย่างนี้ฮะ
เออผมหาวิธีแก้อยู่เหมือนกันนะของผมแบบมากล้องอย่างไกลเลย
เรา pan กล้องเราทำสวยๆอ่ะแต่เน้น pan ไว้อย่าเคลื่อนเยอะ
<laughs> ได้ครับได้
วันนี้เราจะเป็น in space นะแคทนะเป็นเทคนิคนะครับผม หลอกลวงแม้กระทั่งคนรับสมัครงานนะครับผมเอาให้สวยๆ <laughs> คือเขาจะไม่รู้หรอกว่าเราทำยังไงนะเราต้องทำให้ viewport ของเราสวยที่สุดแต่งตรงแต่งตัวอะไรเงี้ยใส่สีสันใส่ character ทำให้สวยที่สุดนะ port มันจะน่าดูเห็นนะ ดูแบบเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่คือ in space ที่ถูกต้องนะครับผมเอาแบบนี้นะ ก็จะดูแบบมันจะดูตั้งใจอ่ะมันจะดูแบบนี่แม่งดูสนุกกับงานนะอะไรเงี้ยดูจริงจังกับงานดีวะ ประมาณนี้ยิ่งแต่งตัวยิ่งแบบดูจริงจังขึ้นไปอีกที่พี่ให้แต่งตัวมันมีผลกับพอร์ตนะครับ
ผม
อย่าปล่อยโลนๆอย่างนี้มามันจะดูแบบทำทรงทำเอาทรงๆอ่ะทำแบบพอละ <laughs> อะไรเงี้ยรีบทำรีบเสร็จอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเทคนิคทำพอร์ตอย่างหนึ่งให้น้องๆที่เข้ามาดูคลิป2ชั่วโมงของเรา <laughs> โอเคเรียบร้อยอ่ะเราขาดตกบกพร่องตรงไหนกันบ้างดึกแล้วเที่ยงคืนซะแล้ว มีไหม มีอะไร
มี
คำถามแทนคนดูไหม
เออไอ้นี่ หัวไหล่ได้ทำไหมครับรอบนี้
ลืม
หรือว่า
ทำเถอะยังไม่มีคีย์เลยไอ้เหี้ย ทำซะหน่อยนะหัวไหล่ทำบ้าง ทำให้มันขยับไปแหละแขนขยับไงหัวไหล่ก็ขยับอย่างนั้นแหละ
จะทักลืมเห็นไหล่มันแทงอยู่ข้างนะ
ทำหัวไหล่ได้นะครับผมนักเรียน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูจริงๆไหล่มันไม่ซีเรียสมากตัวเนี้ยมันไม่ได้เหมือนบล็อกที่มันไม่ค่อยเห็น mechanic อะไรขนาดนั้น ตัวนี้ก็คือ ง่ายๆเลยครับผมไหล่แขนไปยังไงไหล่ก็ขยับ ตามนั้นเลยเดี๋ยวให้มันอยู่กับที่กันไม่อยากจะตามไปสปาย <laughs> เดี๋ยววิ่งไปใหญ่เลย นะครับงี้เลยนี่สมมติแขนนี่มาใช่ไหมเนี่ยแขนเริ่มลงเห็นไหมปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วก็ ดึงไหล่ลง ตามเลย ตามแขนได้เลยครับผม แขนไปทางไหนไหล่ไปทางนั้นอันนี้แขนมันสะบัดขึ้นใช่ไหมไหล่ก็ยกขึ้น ปัก ไม่ต้อง กังวลเรื่องเวลาที่เราคีย์แล้วคีย์มันต่อกันเยอะๆอะไรอย่างนี้นะเรา จัดการความกังวลตรงนั้นได้เลยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับแอนิเมชันเรา <laughs> spacing สวยยังไงงานก็สวยฮะไม่เกี่ยวว่าคีย์ถี่ไม่ถี่ อ่ะประมาณนี้แหละไหล่ถ้าจะทำนะครับสองข้างไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะแล้วก็ ขยับขยับไปเถอะขอให้มันมีคีย์ก็พอไหล่เหมือนสะโพกนะครับไอเดียเดียวกัน เนี่ยอันนี้สะบัดขึ้นก็ยกไหล่ขึ้นก็ว่าไป อันนี้ลงนะ ไหล่ก็ลง มีนักเรียนอยู่ด้วยนี่มันดีจริงๆรอบหน้าจะอัดคลิปตามไปสองคนนี้มาดีกว่า <laughs> ช่วยพี่หน่อยอะลืมหลงลืม
อยู่คนเดียวไม่รู้ต้องพูดอะไรต่อ
อยู่คนเดียวบางอันน่ะพี่อัดสองรอบนะเว้ยพูดยาวๆอย่างนั้นพูดเหมือนเดิมสองรอบอะกูแบบ โห <laughs> ลืมอะมันลืมอะ ไอคลิปเนี่ยไอคลิปไอพอร์ตอะคลิปแนะนำพอร์ตอะสองรอบ พูดสองรอบพูดเหมือนเดิมเหมือนมันหายไปข้อนึงมันตอนแรกมีอยู่3ลักษณะมั้งตอนแรกอะ แล้วก็เอ้ามันมีไอ้นี่ด้วยนี่หว่าลักษณะที่4เขียนสคริปต์ใหม่พูดใหม่ อ่ะประมาณนี้แหละมาร์คถ้าจะทำนะมันไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ดีแล้วครับที่ทำที่ ทักมาต้องทำจริงๆคอจะแต่งด้วยก็ได้แต่ว่าคอจะเป็นส่วนที่ขยับน้อยที่สุดแหละ ก็
ครับ
แก้ pose แค่บาง pose ก็พอแล้วโอ้โหคอเหลี่ยมจะเห็นแล้วก็ขัดใจเล็กน้อย ไม่น่าเลย ส่วนมากก็แก้ไม่ให้ภาพมันทุเรศจนเกินไป คือถ้าใครมาเคาะ เฟรมงาน Run cycle ของเราคือมันสวยทุกภาพอะเอาง่ายๆ มันจะต้องสวยทุกภาพ เพราะเฟรมมันน้อย อะไรประมาณนี้ช่วย ยิงไป โอเคอ่ะ โอเคแบบธรรมดาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน พี่ก็จะส่งไฟล์ตัวนี้ไปให้ทั้งสองคน
ได้ครับ
จากรัน ทำไปเลย โอ้หัวแรงกันมาเชีย แต่ต้องแก้หัวกันหัวโยก
จับคอแล้ว
จับคอแล้วมันนุ่มเกินจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรมันจะดีกว่า
โดนหัว
ลบแม่ง <laughs> ลบคอเมียม มีภาพนี้ไง ขอเช็คคอแป๊บหนึ่ง คอมันโยกอะเนี่ยภาพเนี่ย ก็ front view เฮ้ยให้มันคอโยกอย่างนั้น เมื่อกี้ก็ดีแล้วเนาะไม่น่าไปจับเลยอะ <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
<laughs>
ตั้งคอแข็งๆไว้ อ๋อมันมีหัว RZ ด้วยเพราะว่าไปบอกมา ลดซะหน่อย ลด RZ ของหัวเล็กน้อย หัวแกว่ง ลดซะไม่เหลืออะไรเลย โอเคเดี๋ยวจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแคทจริงๆนอนตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วนะ
โอ้โห <chuckles> ไม่จริง <chuckles>
โอเคอ่ะ แข่งขึ้น โอเคมานี้ อ่ะมีคำถามอะไรอีกไหมเอ่ย
อืม ก็ถ้าตามคอมเมนต์ของผมก็มีเรื่อง dynamic ขากับพวก
อ๋อ
ไอ้ แขนใช่ไหมแขนมันไปเท่ากันอยู่
ใช่ใช่แขนมันจะไม่มีโหของมาร์กจะไม่มีโหข้างหน้าข้างหลังอะไรเงี้ยมันจะบาเลยไปเลยเห็นป่ะมันต้องโหเพื่อแบบทิ้งให้รู้สึกว่ามันยกตัวขึ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ย เห็นป่ะ
ครับ
เนี่ยของมาร์ก แขนมัน ต้องให้รู้สึกว่าแขนนะเป็นตัวยกตัวขึ้นตอนนี้มันยกแบบอยู่ๆก็ลอยขึ้นไปเองเห็นป่ะ เด้งป๊อกขึ้นไปเงี้ย
อืม
เห็นป่ะ มันต้องมาร์กต้องสปายให้รู้สึกว่าแขนเนี่ยมันเป็นตัวเหวี่ยงแล้วทำให้ตัวลอยขึ้นไปอ่ะ ประมาณนั้นนะ
ได้
ตอนนี้เหมือนเป็นยกไหล่ <laughs> ยกไหล่แล้วตัวลอยขึ้นเห็นไหมเอ้ยเชื่อยกไหล่ยักไหล่ขึ้น เฮ้ยเฮ้ย <laughs>
ได้ครับเดี๋ยว
<laughs> วิ่งแบบยกไหล่
ดูแล้วมันก็รู้สึกแบบแปลกๆอ่ะตอนที่แบบเล่นเออทำเสร็จแล้วก็เออ
แล้วก็นั่นแหละเท้าแหละเท้าไม่มี TX เท้ามันเป็นตรงๆเกินไป ให้มันมี TX บ้าง
ครับผม
มีเล็บแล้วเนาะอันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ดูจากงานเก่าตอนนู้น
อ๋อเออเล็บเก่าก็ได้น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้งที่ใช้ส้นเท้าวิ่งจริงๆอะ นักวิ่งอะผมมา
ลงเต็มฝ่าเท้าอะ
วิ่งลงเต็มฝ่าเท้าเลย ถึงๆเห็นไหมมันจะแปลกๆหน่อย โอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูงานแคทดีกว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
น่าจะแบบ อะไรเนี่ย
เละ
<laughs> อ้าวอะไรเนี่ย
<laughs>
โอเคอ่ะอย่างนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ